ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานี Banpong ที่นี่สถานี Banpong ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานี Banpong ในชานชาลาที่ 2 ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่ 171 ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat สุดปลายทางสถานี Su-ngai Kolok ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี Banpong ไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีราชบุรี สถานีเพชรบุรี สถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานี Banpong ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ
-1 ออก Banpong ไปช้า 4นาทีครับส่วน 40 ยังไม่มานะครับยังไม่ได้เวลา
ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานี Banpong ในชานชาลาที่ 1 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ 40 ต้นทางจากสถานีสุราษฎร์ธานีสุดปลายทางสถานีกลาง Krungthep Apiwat ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่ 1 ซึ่งอยู่ด้านหน้าอาคารสถานีหลังใหม่ โดยให้ท่านใช้ทางเดินชั่วคราวด้านหลังสถานีเพื่อไปยังชานชาลาที่ก่อสร้างใหม่ชานชาลาที่ 1